สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ พบกันอีกแล้วนะครับอ่าวันนี้พวกเราสองคนมาก็ต้องมีหมวกมารีวิวให้ดู
ครับผม แน่นอนครับผม
วันนี้เป็นคิวของอะไรครับ ยี่ห้ออะไรยี่ห้อ
อ่ะ Shark ครับผม
อ่า Shark ครับ
อ่า
ปีนี้ Shark มาแรงนะ
แน่นอนครับ
เมื่อประมาณปลายปีก็เปิดตัว Shark ตัว Spartan
อ่าใช่
คาร์บอนออกไป แล้วก็มี Spartan Fiber
อ่าใช่ครับผม
ตัวนี้เป็น Shark อะไรครับ
ตัวนี้นะครับมากันในชื่อของ Shark Ridill ครับผม
อ่า ก็คือเป็นรุ่นเล็กสุด รุ่นน้องเล็กของ Shark นะครับก็คือของเดิมเนี่ย
ใช่ครับ
Shark ตัวเล็กสุดจะเป็นรุ่น เอส หกร้อย
อ่า
ขายดีมากเลย ตอนนี้ก็พัฒนามาให้มันดีขึ้นเป็นรุ่น
ครับผม
Ridill
ใช่ครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าเจ้าตัวเนี้ยกับตัวรุ่นที่แล้วเนี่ย
เดี๋ยว
เอส หกร้อย เนี่ยมันต่างกันตรงไหนบ้างนะครับผม
พัฒนาอะไรขึ้นมาบ้าง มันมีอะไรเสริมขึ้นมาบ้าง
ใช่
เดี๋ยวทางร้าน Bkkspeed จะมาชำแหละ
อ่าจัดให้ชมช็อตต่อช็อตกันไปเลย
ครับ
นะครับผม
ไปดูกันเลยนะครับ
ไป
อ่าครับ ตอนนี้ก็วางบนโต๊ะและเทียบให้เห็นเลย
อ่าดูหน้าตามัน
อันไหน เอส หกร้อย อันนี้
บ้าอันนี้ตัวใหม่
อ๋อเหรอ
อันนี้ Ridill
อันนี้อันนี้ เอส หกร้อย
อ่า
อ่า
นะครับ
อันนี้ Ridill
นะครับ
ครับ อันนี้ Ridill อันนี้ เอส หกร้อย
พูดทำไม
นะครับ อ่า ดูรอบๆก่อนแล้วกัน อ่ารอบๆ
อ่าหมุนหมุนให้ดูก่อน นี่เราหมุนให้ดูก่อน
หมุนทางไหน อ่า ทางนี้ อ่ะ
อ่าแล้วแต่แล้วแต่เลย
เห็นไหม
นี่ อ่า
สวยขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
นะครับ รายละเอียดหลายอย่าง
ประมาณนี้ประมาณนี้
เปลี่ยนไปนะ
อ่า
อ่า
ที่เห็นชัดเลยนะครับ ก็คือ อ่า เส้นสาย
นะครับ
ของตัว เอส หกร้อย เดิมเนี่ย มันจะออกกลมๆหน่อย เห็นไหม จะออกกลมๆ มนๆ ไม่ค่อยมีเส้นมีสาย เดี๋ยวดู Ridill นะครับ
อ่า ดูตัวนี้นี่เลยชัดเจนเลยข้างบนนะครับ ชัดเจนเลยนะครับ เพิ่มเพิ่มในการลู่ลมมากขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงด้านข้าง
อ่า
นะครับผมจะจะไม่จะไม่กลมๆเหมือนเดิมแล้ว
มันจะไม่แบบดูหัวโตกลมๆ
ใช
มันจะมีเส้นแบบดูดูสปอร์ตขึ้น
่ ใช่
นะ ดูสปอร์ตขึ้น
นะ ใส่แล้วแบบหล่อเลยตัวนี้
อ่า ดูหล่อแล้วก็อะไรอีก
แล้วก็ ช่องลมช่องลมนี่เลยด้านหน้าเรามาดูกัน
ช่องลมช่องลมข้างหน้าของเดิมเป็นป๊อกแป๊กเหมือนหมวกอะไรเล็กๆ
ครับผม
เนี่ย ดูดูหักง่าย
อ่า
อันนี้ของใหม่ทำเหมือนตัวสปาร์ตันเลย
ใช่ครับ ตัวนี้แข็งแรงขึ้นนะ เรารู้สึกว่ามันมันใหญ่ขึ้นแล้วก็ลมเข้าเยอะขึ้นด้วย
ก็คือเปิดไอของเดิมมันแค่ตรงนี้เลยครับ ช่องเล็กๆ อันนี้กดปุ๊บ มันจะเป็นเหมือนวิ่งชนแล้วก็ลมมันจะเข้าเป็นแถบเลย จะหายใจสะดวกขึ้น แล้วกดง่ายขึ้น ข้างบน
แล้วก็จะ อ่าตัวนี้ข้างบนนะครับ จะเปลี่ยนไป
อ่าของ ของเดิมมีอันเดียวเหมือนกันป๊อกแป๊ก มีช่องเดียว
ตรงปากเลย
อ่า ใช่ของใหม่
ตัวนี้เปลี่ยนไปนะครับ มีสองช่อง แล้วก็ตัวสวิตช์เปิดปิดเนี่ย มันดูคงทนแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นนะครับ
อ่าก็คือเป็นแบบเลื่อน อันนี้เป็นแบบป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอันนี้จะเป็นแบบเลื่อน
ใช่เหมือนสวิตช์
จะดูแข็งแรงมากขึ้น
ตัว ตัวนี้เนี่ยจากที่ดูเนี่ยข้างในนะเอ่อรูมันจะใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ น่าจะช่วยได้ในเรื่องการระบายอากาศ
ก็คือใส่แล้วจะไม่ร้อน
ใช่มันจะไม่อบเหมือนเดิมนะครับ
ใช่ไหม มันมันจะแบบใส่แล้วแบบตรงช่วงเนี้ยจะเย็นสบายดี
เย็นกว่าเดิมอ่ะอ่า
หายใจตรงปากก็ดีขึ้น
ใช่ ผม
อะไรประมาณนี้
นะครับ แล้วก็อีกอันนึงเลยนะครับ ตัวนี้เพิ่มเข้ามาตรงนี้ไฮไลท์เลยนะครับปกติแล้วเนี่ยตัวรุ่นล่างๆจะไม่มีเท่าไหร่
ไฮไลท์เลยครับ อ่า
นะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยนี่เลย Shark
อะไรครับ
จัดมาให้แล้วนะครับ กับแว่นตากันแดดด้านใน
อ่า
นะครับผม
แว่นกันแดดที่แบบปกติซื้อ
นี่
เอส หกร้อย เนี่ยจะถามหาชิล หรือไม่ก็แว่นสองชั้น
ใช่ครับ
อันนี้ไม่มี
อ่า นะครับ
ตัวใหม่มีนะครับ ตัว
ตัวนี้
ชิลเป็นไงครับ การเลื่อนขึ้นเลื่อนลง
ตัวนี้ค่อนข้างที่จะอืมอ่าเลื่อนง่ายนะครับ ไม่ไม่ได้แบบว่าแข็งจนเกินไป
อืมไม่ได้เป็นสปรินท์ด้วย อันนี้จะเหมือนตัวของรุ่นพี่เขาเลยตัวสปาร์ตัน
ใช่ ใช่ครับ จะสังเกตดูนะครับ ตัวนี้เนี่ย
แบบเดียวกันเลย
อ่าแบบเดียวกันเลย ตัวเลื่อน
เนี่ยครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง อ่า ง่าย ลื่น
นะครับ
ชิวลงมาลึกไหมครับ
อ่าเรามาดูกันเลย พอสมควรนะ
ลงลึก ลงลึก ลงลึกก็คือลงมาเกือบสุดแล้วครับ
ดูดูดูจากการสอดนิ้วเข้าไปก็ได้นะครับ
นะครับ อ่า
ว่าแบบเหลือประมาณเท่าไหร่นี่ติดเลยนะ
นะครับ
อันนี้คือติดเลย
อ่า
นะครับ ลึกพอสมควรเลย แล้วก็มันจะหมดปัญหาเรื่องแสงเข้าข้างล่าง บางคนเข้ามาปุ๊บแล้วจะรู้สึกว่ามันหลอกตา นี้ก็จะไม่มีครับ
อ่า
เหมือนกันกับรุ่นพี่เลย ลงลึกเหมือนกันนะครับผม
อ๋อ มีที่แตกต่างจริงๆมีอีกอย่างหนึ่ง
อ่า
เราสองคนชอบมากเลย
สุดๆครับ
คนใส่แว่นครับ ของเดิมเนี่ย
ใช่ครับ
ของ เอส หกร้อย เนี่ย เป็นนวมหนาๆตรงนี้ นี่นี่ตรงนี้ เวลาเสียบแว่นก็จะบีบๆตรงนี้หน่อย
ใช่ เวลาใส่จะลำบากนิดนึงเนาะ
อ่า ตัว Ridill นี่ยังไง
นี่ทำมาให้แล้วครับ เป็น Easy Fit นะครับสำหรับใส่แว่นนะครับ
อ่า
ตรงนี้จะสังเกตว่ามันกดลงไปได้นะครับ
ใช่ ก็คือเป็นช่องนิดนึงอะครับ เวลาใส่แว่นจะง่ายเหมือนตัวพวก Speed R Spartan Race R Pro
ใช่ ใช่ เป็น
ตัวนี้ Shark ทำมาให้แล้ว
ใช่ครับ หมดกังวลแล้วเรื่องเรื่องนั้นนะครับ
เขาค้นพบแล้วครับว่าคนไทยใส่แว่นประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
<laughs> แน่นอน แน่นอนครับ
อ่า คนใส่แว่นก็ไม่มีปัญหาแล้วตอนนี้ซื้อหมวกตัวล่างก็สบายครับ
ครับผม
ใส่แว่นง่าย
ใช่ ใช่
เมื่อกี้เห็นตรง mouth guard mouth guard
อ่า
ตัวนี้ของ เอส หกร้อย เดิมเนี่ยไม่มี ไม่มี แล้วก็ไม่มี อ่า แผ่นใต้คางเลย
ใช่ครับ
ตัวใหม่เนี่ย มันอาจจะไม่ได้มาเต็มแต่ว่ามีขึ้นมาช่วยนิดหน่อย นี่ตรงนี้เป็นคล้ายๆสปอยเลอร์นะครับ ตัดลม
ใช่
นิดนึง แล้วก็ตรง mouth guard นี้มีเสริมขึ้นมานิดนึง
ครับ
ดูไม่โล่งจนเกินไปเนาะ
ครับผม
นะครับ
ใช่ จะไม่แบบว่ามาปุ๊บแล้วเรียบไปเลยอะไรอย่างนี้จะมี texture ลูกเล่นนิดหน่อยนะครับผม
อ่าอ่าอ่าต่อมาเป็นเรื่องของชิลแล้วกันชิล
ตัวชิว นะครับ
ตัวชิลนี้
ชิวก็คล้ายๆคล้ายๆของเดิมนะ แต่ว่าจะมีความรู้สึกว่าเวลาเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ย
อ่า
มันจะแข็งแรงขึ้น
ผมว่าเหมือนเดิมเลยครับ
<laughs> เหมือนเดิมละ
ผมว่าเหมือนกัน น่าจะใช้ชิลตัวเดียวกันได้
<laughs> อ่า ใช่
ลองลองลองเปลี่ยนชิลดูไหม
ลอง อ่าลองดูลองดูลองดู
สลับกันถอดถอดตัวนี้ถอดชิลง่ายเหมือนตัว เอส หกร้อย เลย ก็คือกดลงไป แล้วเลื่อนออกมา
อ่า
อ่า ไม่ต้องใช้กลไกหรือไขควงอะไรนะครับ
อืม
อ่า เหมือน เอส หกร้อย เลย
ต้อง test ครับ
อ่า
ความรู้สึกไม่ตรงกันต้อง test
อ่า อันนี้หมวกมันเพิ่งมานะครับ เราก็มา test ให้ดูเลย ชิลค่อนข้างใสนะ
แน่นอนมันเป็นชิวใส
อ่า อ่า เอา shield Ridill ใส่ เอส หกร้อย เอา shield หกร้อยใส่ Ridill
จัดไป
อ่าพอดีเป๊ะเลยครับก็คือ
เป๊ะ
น่าจะใช้ shield ตัวเดียวกันได้นะครับ
ใช่ครับแล้วความรู้สึกก็คือมันเหมือนกัน <laughs> มันมันเหมือนกัน
ใช่แต่แต่ว่าแต่ว่ามันเหมือนกับความกรึบของตัว shield ครับเวลาลงมามันดูแบบกรึบดีกว่า
ใช่
อันนี้มันยังไม่ได้กรึบมากตัว Ridill เนี่ยกรึบเลยแสดงว่าการเก็บลมที่มันจะเข้าตามร่องชิวเนี่ยจะเก็บได้ค่อนข้างดีจะไม่มีเสียงหวีดอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่
นะครับ
จะดีขึ้นเยอะเลย
อ่าเอาเอาคืนไหมครับ
ครับผม เอาเอาคืนสิครับ
อ่าเอาคืน อันนี้ก็จะเป็นการกอเร็วๆ
ครับผม
อ่าครับต่อมาจะเป็นเรื่องของนวมแล้วกันนวม
โอเค
ตัวนวมเป็นไงครับ
ต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของนวมนะครับผมก็มาสังเกตดูกันนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นสายตัวสายรัดนี่เหมือนเดิมนะครับจะเป็น quick release นะครับเป็นการดึงออก
อ่า
ด้านข้างนะครับ
Quick Release เหมือนเดิมก็คือเหมาะสำหรับการใช้งานในเมือง
ครับผม
ใส่ง่ายถอดง่ายตัวนี้หลายคนกังวลว่ามันจะไม่ปลอดภัยแต่ว่าของ Shark นี่มันเป็น Quick Release แบบของคุณภาพดีอะครับ
ครับผม
พวกนี้ผ่านมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ
ใช่แข็งแรงทนทานนะครับไม่ต้องกลัวนะครับผม
อืม ครับผม
ก็เรามาดูนวมข้างในกันนะครับแตกต่างกันตรงไหนบ้าง
ตัวนวม ก็จะ เหมือนเดิมนะครับ
เนาะ
ก็คือนวม
จับจับดูแล้วก็น่าจะเหมือนเดิม
คุณภาพของนวมใกล้เคียงเดิมก็คือของ
ใช่
Shark มันจะหนาและนุ่มอยู่แล้วนะครับอายุการใช้งานของนวม
ใช่ครับ
Shark ก็ค่อนข้างนานอยู่แล้ว
ใช่
นะครับก็ไม่มีอะไรตัวนี้เนี่ยใครที่ชอบใส่ เอส หกร้อย อยู่แล้วใส่ตัวนี้ก็น่าจะให้ความรู้สึกใกล้เคียงเดิมนะครับ
ใช่ครับผมแล้วก็ตัวนี้นวมนะครับจะถอดซักได้หมดนะครับผมไม่ต้องกลัว
ถอดได้ทุกชิ้นนะครับ
ครับผมทำความสะอาดได้
ตัวนี้ก็คร่าวๆแล้วก็เห็นความต่างนะครับมีการพัฒนาหลายอย่างทั้งเรื่องแว่นกันแดดที่เพิ่มขึ้นมา
ครับผม
รูปทรงของเส้นสายที่ดูสปอร์ตขึ้น
ครับผม
นะครับช่องลมที่เพิ่มมากขึ้นของเดิมมีปากหนึ่งข้างบนหนึ่งกลายเป็นปากหนึ่งที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ข้างบนสองนะครับการใส่แว่นใส่ได้ง่ายขึ้นของเดิมไม่ได้ออกแบบมาสำหรับคนใส่แว่นอันนี้ออกแบบมาสำหรับคนใส่แว่น
ใช่ ครับผม ใช่สบายแล้ว
นะครับ
นะครับ
ตัวนี้ราคาราคาตอนนี้ออกมาแล้วนะครับไม่ได้เพิ่มจากเดิมมากเลยอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาท
ครับผมก็ใช่ใช่
ถูกมากตัวนี้ตัวนี้สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ ก็บวกอีกประมาณห้าร้อยถือว่าเป็นค่าแว่น
ใช่ ใช่ครับผมก็คือได้แว่นเพิ่มขึ้นมาได้อ่าช่องลมมากขึ้นนะครับมันก็สบายขึ้นด้วยนะครับผมถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับผมกับ
อืม ใช่ ครับผม
หมวกอ่าสเปคขนาดนี้แล้วก็ราคาประมาณนี้นะครับผม
อืมครับซึ่งร้านเราเนี่ยเป็นร้านแรกที่ได้หมวกตัวนี้เข้ามาขายนะครับร้าน่
ใช
ร้านเราชื่อร้านอะไรครับ
Bkkspeed ครับผม
ครับผมอันนี้เราเป็นตัวแทนจำหน่าย Shark Helmet อย่างเป็นทางการนะครับก็คือ
ครับ
ตัว Ridill เนี่ยเป็นหมวกโมเดลใหม่ต่างประเทศอาจจะยังไม่มีเลยของ
ครับผม
เราเป็นตัวแทนเจ้าแรกในประเทศไทยที่ได้ตัวนี้
ใช่ครับผม
ก็ใครสนใจก็เข้ามาดูที่ร้านได้ ตอนนี้มีประมาณ ห้า ลาย แล้วก็เดี๋ยวจะมีเข้ามาเพิ่มอีกประมาณ สามสี่ ลายนะครับ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวผมไปหยิบมาให้ดูมันมีลายแบบสำหรับสาวๆที่ชอบด้วย
จัดมาครับ จัดมาครับ
อยู่ตรงไหนครับ
อยู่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 นี่ <laughs>
ตัวนี้ตัวนี้ อันนี้ เอส หกร้อย ตกรุ่นแล้ว ตอนนี้ถ้าถ้าของเดิมใครเล่น เอส หกร้อย แล้วชอบลาย Season King
ใช่
อันนี้ชื่อลาย Spring Spring
ครับผมจะเปลี่ยนไปนะเปลี่ยนไปนิดนึง
อ่า ใกล้ๆเดิมสีสนไอ้สีสน สีสันสดใสขึ้น
ครับ
อ่า มีแว่นสาวๆ ไม่ต้องมีแล้ว
ใช่
ชอบแน่นอน แล้วก็มีอีกหลายลายสีเขียวสีขาวอะไรเงี้ยครับผม
ครับผม ครับ
ยังไงก็ฝากหมวกตัวรุ่นใหม่ของ Shark ด้วยตัว Ridill นะครับ
ใช่ครับผม ครับ ก็
ก็
ยังไงก็ติดตามดูนะครับว่าจะมีลายไหนเพิ่มเข้ามาเพิ่มบ้าง หรือว่ามีลายไหนที่อ่าให้เลือกซื้อกันตอนนี้นะครับ ติดตามได้ในเพจ Bkkspeed ครับผม
ครับผมก็วันนี้เราสองคนก็ต้องกราบสวัสดี
ไปแล้วครับผม
ครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ